คำที่สองนะคะหาคำที่สองไม่เจอ คำที่สองอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงคำที่สอง สอนไปเมื่อวานไว้ให้ เอ้ย ไม่ใช่ สอนไปเมื่อวันอังคารคำที่สองอ่ะ พี่สอนไปเมื่อวันอังคาร ใครอยู่วันอังคาร มันมีตัว e คืออะไรนะคะเขาบอกว่า animals and plants that have died out completely or คำนี้เลย คำนี้เลยนะคะ พี่ดูในจอแล้วพี่ชี้ผิดเลย พี่ต้องดูนี่นะคะอ่ะ animals and plants that die out completely or นะคะอันนี้นะคะแปลให้เขาบอกว่าสัตว์แล้วก็พืชเนี่ย มันตายไป มันตายไปเลยอ่ะ มันตายไปแล้วอ่ะ มันคืออะไร พอสัตว์แล้วก็พืชมันตายไปแล้วอ่ะ แล้วมันก็ไม่เกิดมาอีกเลยอ่ะ สวัสดีใน Facebook ค่ะ ทักทายได้นะ สวัสดีใน Facebook ด้วยนะมา สัตว์ที่มันตายไปแล้ว พืชที่มันตายไปแล้วอ่ะ มันคืออะไร มันคือว่าแบบมันไปแล้วอ่ะ เหมือนไดโนเสาร์อ่ะ ไดโนเสาร์คือแบบมันไปแล้วอ่ะ มันคืออะไร มันคือคำนี้ มันคือคำนี้นะคะ มีตัว เอา พี่อยากจะใบ้ให้เหลือเกิน แต่หนูก็ตอบถูกกันเร็วเหลือเกิน พี่ไม่ต้องใบ้แล้ว <laughs> มันมีให้เติมอยู่ มันมีให้เติมอยู่6ตัวนะ เอาให้ดี เอาให้ดี ก็คือว่า animals and plants that have died out completely or extinct extinct นะคะextinct ถูกต้องนะคะ ถูกต้องนะคะ นี่ ทำไมตัวหนังสือกลับด้าน ถ้าหนูไม่อยากกลับด้านหนูมาใน TikTok นะ เพราะพี่ไม่รู้ว่าใน Facebook อ่ะจะทำยังไง ให้มันไม่กลับด้าน หนูมาใน TikTok Bio by Miss นภานะคะ นะคะ ใช่ extinct เขียนอย่างนี้นะเดี๋ยวเขียนให้ คำนี้ใช้เยอะนะคะ พูดเลยว่าวันนี้ศัพท์10คำที่พี่จะเอามาให้เนี่ย หนูต้องจดไว้เลย เพราะว่า มันใช้เยอะมากนะคะ พูดเลยว่า หนูต้องเจอแน่นอนนะคะ ถ้าหนูอยากจะเรียนไปทางสายวิทยาศาสตร์นะคะ extinct แปลว่าอะไร สูญพันธุ์ถูกต้อง ครบไหม ใช่ไหม ครบไหม ใน Facebook ถ้าไม่อยากกลับหัวมาใน TikTok ได้นะ นี่นะคะ extinct extinct มีตัวให้มันชัดพูดออกมาเลยนะคะ ไหนใครพูดแล้วพิมพ์ว่าพูดได้แล้วมานะคะ ใครจำได้เห็นปะเฮ้ยทำไมตอบได้ไวมากเลยอ่ะ หนูตอบผิดบ้างก็ได้นะ พี่จะได้แบบว่า <laughs> มีการแบบว่าอธิบายเพิ่มเติมนะคะ <laughs> ลิปสติกลอย ใช่นี่นะคะ นี่นะคะ ตาก็ลอยได้นะคะ <laughs> หน้าสดไม่พร้อมทำงานจริงๆนะคะ หน้าสดไม่พร้อมทำงานจริงๆไหนใน Facebook ตอบมาไหม โอเค นั่นแหละนะคะ ใน Facebook กลับด้านนิดนึงนะ แต่หนูก็น่าจะเห็นอยู่มั้ง พี่ไม่รู้จริงๆนะคะ ใครรู้ว่า จะไม่กลับด้านใน Facebook ยังไงบอกด้วย น้องตาพูดได้แล้วนะคะ extinct